สิบสองล้านเม็ดเป้าหมายไปพื้นที่ข้างในของประเทศนี่คือไปไปยังไงไปเครือข่ายไหนต่อ
คือ ในเบื้องต้น เรา ส่วนใหญ่อันนี้ยังขยายจากผู้ต้องหาเนี่ยคงจะเข้ามาแหล่งพักยาในกรุงเทพก่อน โดยเฉพาะตัวอักษรที่เป็นตัว Y ใช่ไหม วาย วัน เนี่ย ซึ่งเราก็ ยารถนี้ถ้าจะจำไม่ผิดเนี่ย พอพักยาจาก ในกรุงเทพปริมณฑลแล้วเนี่ย จะไประบาดใน ภาคใต้โดยเฉพาะในสามจังหวัดนะครับ คือขณะนี้กำลัง สืบสวนขยายผล ซึ่ง ในคดีใกล้เคียงกันเนี้ย เราจะพบ จากข้อมูลเวลา ขยายผลไปแล้วทาง ประเทศเพื่อนบ้านจับผู้ต้องหาได้เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ คดียาเสพติดที่หลบหนี เช่นในจังหวัดกระบี่มั่งจังหวัดทางภาคใต้ ดังดังนั้น ผู้ที่ส่งยาหรือ สั่งยาเนี่ยก็ จะใช้พื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้าน ที่ยากต่อการจับกุมเนี่ยเป็นที่ ปลอดภัยสำหรับการค้ายา ซึ่งในส่วนนี้เราก็พยายามจะหามาตรการ ใน ข้อหาขยายผลในเรื่องการเงินในเรื่องติดตามทรัพย์สินต่อไป
เคส หนึ่งจุดสอง ล้านเม็ดเนี่ยค่ะเห็นว่ามีผู้เยาว์ด้วยใช่ไหมคะผู้เยาว์ที่นั่งมา มันจะเป็นเป็นการสื่อว่าใช้ผู้เยาว์เนี่ยมาร่วมขนยาเพื่อให้โทษเนี่ยมันลดลงหรือเปล่าคะท่าน
เดี๋ยวจะให้ทางตำรวจตอบ
ครับก็ในช่วงหลังเนี่ยเราก็พบเห็นนะครับในหลายๆคดีนะครับที่ผู้กระทำความผิดเนี่ยมีอายุ อายุไม่มากนักนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นแนววิธีการอยากขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับว่าการ ดำเนินการทั้งในส่วนของการซีลชายแดนนะครับในการสต็อกในการสกัดกั้นการลำเลียงเราได้เพิ่มความเข้มเป็นจำนวนมากนะครับ ผู้ลักลอบขนก็ตอนนี้ นำเรียนได้เลยว่าหาได้ยากมากนะครับ ผู้ที่จะมารับงานในส่วนนี้ก็ ตัวผู้สั่งการเนี่ยก็หาได้ยากก็อาจจะต้องมีการลด จำนวนอายุของผู้กระทำความผิดลงมานะครับตรงนี้ก็เป็นเป็นวิธีการผู้ผู้ลักลอบกระทำความผิดนะครับแต่ทุกอย่างก็อยู่ภายใต้กฎหมายครับที่เราดำเนินการครับผม
ขอโทษนะท่านครับแล้วอายุเนี่ยเรื่องอายุเนี่ยมันจะมีผลกับคดีไหมครับสำหรับความหนักเบา
คดีถ้าเป็นผู้เยาว์หรือเป็นเด็กนะฮะเราก็จะมีกระบวนการพิจารณาของศาลเด็กนะ แต่กรมพินิจ พอศาลพินิจเกี่ยวกับเด็กแล้วก็จะมาส่งมาที่กรมพินิจ ซึ่ง ก็จะมีกระบวนการพิจารณา อีกอีกกระบวนการ ส่วนข้อหาโทษทางอาญาเนี่ยเท่ากัน โทษทางอาญาเท่ากัน
ขอบคุณครับท่าน
ครับ ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องสื่อมวลชนท่านนะครับแถลงข่าววันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยดีนะครับขอขอบคุณนะครับท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ ท่าน